ค่ะก็ชื่อบริษัทแล้วก็สถานธุรกิจค่ะ
บริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดค่ะ แล้วก็ลักษณะธุรกิจเป็นธุรกิจขายตรงค่ะ
เกี่ยวกับยา
เกี่ยวกับยาสมุนไพร
อ๋อมีของทั้งหญิงแล้วก็ชาย
มีทั้งหญิงทั้งชายทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กยันถึงผู้ใหญ่เลย
อ๋อโอเคค่ะแล้วที่บริษัทหมอเสงเนี่ยแบ่งแผนก PR เป็นยังไงคะ
ก็
เป็น PR อย่างเดียวเลย
คือจะมีภาย ใช่ค่ะเป็นแผนก
แล้วก็ทำงานทุกอย่างเกี่ยวกับ PR
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งภายนอกและภายใน
อย่าง PR ภายนอกนี่ PR ออกไปยังไงอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ที่บริษัทเราจะเป็นเกี่ยวกับ จ้างเป็นสื่อ โทรทัศน์
สื่อโทรทัศน์
ใช่ทางโทรทัศน์
ทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ตอนนี้กำลังเริ่มทำทางออนไลน์อย่างเป็นทางการ คือตอนแรกของเราก็มีเว็บไซต์ มี Facebook มีอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนบริษัทใหม่ ซึ่งเป็นมาเป็นหมอเสงไทยแลนด์ก็คือกำลังที่จะทำเป็นเว็บไซต์แล้วก็
ค่ะ
Facebook อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อแล้วก็แต่หลักๆแล้วก็เป็นทางสื่อทีวีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เป็นทีวีโทรทัศน์
แล้วก็ PR ภายในองค์กรนะคะทำยังไงเอ่ย
PR ภายในองค์กรของเราก็จะมี Facebook อะค่ะในการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับภายในของเราว่าเออวันนี้มีอะไรมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
มีงานอะไรมีอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะมีอีเวนต์มีงานต้องไปข้างนอกหรือว่าอะไรยังไงของเราก็จะส่วนใหญ่ใช้เป็น
อืม
Facebook
ใช้เป็น Facebook ในการบอกกันหรือว่าแล้วก็มีเป็นโทรแจ้งมีเป็น
มีโทรแจ้งค่ะมีอีเมลมีอะไรอย่างนี้ภายในปกติ
อ๋อเป็นข้อความ อืม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอย่างพวกหนูเนี่ยอยากเป็น PR
ค่ะ
ที่ดีเนี่ยพี่ว่าต้องทำตัวยังไงบ้างต้องปฏิบัติยังไงเป็น PR ที่ดีคือต้องมีหน้าที่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น PR ที่ดีก็ต้อง จะพูดว่ายังไงดี
ก็อาจจะ
<laughs>
สื่อสาร
ก็ต้องมีความซื่อสัตย์ในการที่สื่อสารออกไปไม่ว่าจะเป็น ก็คือต้องมีความจริง
อืมสื่อสารด้วยความจริง
ใช่ สื่อสารด้วยความจริงชัดเจนถูกต้องแล้วก็ต้องเป็นคนที่ มีความกระตือรือร้นเพราะว่า PR เนี่ยคือต้องทำงานเร็วมากคือมีอะไรต้องรีบแจ้งข่าวสารทันทีต้องแบบ
อืม
ใช่ต้องไวทุกอย่าง
อ๋อ โอเคค่ะ คำถามก็มีประมาณนี้
แค่นี้
<laughs> ใช่ค่ะ